สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พามาซื้อวัตถุดิบเตรียมปรุงอาหารครับริมตลาด ทางรถไฟอำเภอศีขรภูมิครับนี่ ในส่วนของสินค้าที่มีจำหน่ายก็เป็นสินค้าพื้นบ้านครับ เห็ดก็ดีปลาก็ดี ไข่มดแดงผักหวาน เขียดตัวน้อยๆนะครับ ปลาหลดก็มีแต่เป็นบางช่วงนะครับ สินค้าเหล่านี้ถามในส่วนของแม่ค้าแล้วนะครับ ก็เป็นวัตถุดิบที่ทุกคนต่างไปรังสรรค์หากันมา หอยตัวใหญ่ๆใครที่ชอบในส่วนของไข่ปลาก็มีครับแล้วก็ในส่วนของไส้นะครับไส้ปลา ในส่วนของไส้ปลา นิลก็ดีนะครับ วันนี้ผมได้มาในส่วนของ ไข่มดแดง แล้วก็ผักหวานครับ เตรียมรังสรรค์เมนูบรรยากาศ อย่างนี้ที่ริมทางรถไฟอำเภอศีขรภูมิครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันครับ